อ่ะบอกดังๆเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ตายคิดแล้วผมคิดแล้ว
อ่ะอีกหนึ่งคำถามครับ
ไอ้คำถามผมคิดก็ได้ผมคิดออกละ
นี่
สะกดชื่อจริงนามสกุลของผม
หนึ่งสองสาม ถูกต้องไหมครับ
นามและนามสกุล
และนามสกุล
ผิดละอันนี้ผิดละผิดละอ่า
วาย ให้โอกาสไหมให้โอกาสไหม
อ่าให้โอกาสให้โอกาส
ให้โอกาส
ต้องบทสวด
ถือว่าเราให้ด้วยความพยายามดีไหม
ได้ครับถูกแล้วเมื่อกี้นี่ถูกแล้วแก้เฉยๆอ่าเออ
เอาปรบมือปรบมือหน่อยฮะ ปรบมือหน่อยครับอ่ะสองใบสุดท้าย
อ่าสองใบสุดท้าย
ฝั่งละใบด้านหลัง
ได้เลย นี่กันตรงนี้เลยเหรอ
ครับได้เลยฮะ คราวนี้เรามีกระซิบมา
ครับ ว่าอะไรครับ
โฟร์ทครับขอฝั่งนี้ก่อนเลยพี่เชื่อว่า
ได้เลยจ้ะ โอเค
พี่เชื่อว่า
อ่า
เพราะอะไรรู้ไหมฝั่งนี้เนี่ย คุณเห็นเป้าชัดๆเลยนะฮะพี่ถามจบปุ๊บนะฮะพี่ถามจบปุ๊บเนี่ย